สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ครับผมก็จะเอาผลทดสอบนะครับสำหรับเจ้า LiquiMoly Oil Additive นะครับผมซึ่งเป็นสารเคลือบเครื่องยนต์นะครับ เอามาให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นการทดสอบแบบการใส่เกินปริมาณนะครับ จริงๆ Oil Additive เนี่ยเขาให้ใส่ต่อน้ำมัน หนึ่ง ลิตรเนี่ยคือ ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำมันเครื่อง หนึ่ง ลิตรนะครับผม แต่ทีนี้ในกระป๋องของเราเนี่ยมันมี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ครับ ผมก็ใส่หมดเลย เท่ากับเราใส่เกินไป หก เท่าตัวนะครับผม ว่ามันจะเป็นปัญหาต่อเครื่องยนต์ไหม เพราะมีหลายๆคนสอบถามมาเหมือนกันว่าพี่มันจะมีปัญหาไหมถ้าใส่เกิน และมันจะมีผลดีไหมถ้าใส่เกิน วันนี้ผมลองให้ดูครับ ผมใส่คู่กับเจ้าตัวน้ำมันเครื่อง Liqui Moly นะครับ ตัว Street นะครับ เบอร์ สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ เนื่องจากรถผมมันก็มีอายุค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ ก็เลยมาใช้เบอร์ ห้าสิบ แทนนะครับ ผลที่ออกมานะครับ กับการที่ใช้มาประมาณ สี่ร้อย กิโลนี่ ประมาณ สามร้อย กว่าเกือบ สี่ร้อย กิโลเนี่ยครับ ก็ผลออกมาว่าอัตราเร่งนะครับ ไม่แตกต่างจากการใช้ ยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ เพราะผมเคยใช้แล้วนะครับ ยี่สิบ มิลลิลิตร แต่สิ่งที่ต่างนะครับ ก็คือความนิ่งของเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์นี่คือนิ่งสนิทมากๆ จากที่รู้สึกว่าเครื่องยนต์สั่นจนปวดมือหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ คือมันหายไปเลย เครื่องยนต์เดินเรียบ รอบนี่คือรอบเดิน รอบเดินเบานี่คือเรียบสนิท เสียงเครื่องยนต์นี่คือหายไปเลยครับ ได้ยินแต่เสียงท่อกับเสียงสายพาน เสียงเครื่องยนต์คือเงียบสนิทไปเลยนะครับ นี่คือผลดีของการใส่ overdose นะครับผม แต่ว่าผลเสียผมยังไม่เจอ ผมยังไม่เจอเลย อาจจะเจออย่างหนึ่งก็คือมันเปลือง <laughs> จริงๆมันแบ่งใส่ได้หกครั้งนะฮะ แต่เราใส่หมดเลยนะครับผม เพื่อทดสอบดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ก็อาจจะเปลืองหน่อย แต่ถ้าถามว่าทุกคนอยากได้เครื่องยนต์ที่นิ่งก็ทำได้ครับผม ก็ไปสั่งซื้อก็ได้นะครับ ใน คิว อาร์ Code ที่ผมทิ้งไว้ให้บนมุมจอนะครับ หรือว่าใน description ที่เป็นลิงก์นะครับ ยังไงก็ลองดูกันได้ครับ แต่ว่าเติมตามที่ปริมาณเขาก็ได้ครับ ยี่สิบ มิลลิลิตร ครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ